อ่าสวัสดีครับ ก็วันนี้วิชานะปฏิบัติอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ ก็ทั้งปวสหนึ่งทับหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองแล้วก็ปวสหนึ่งทับสองกลุ่มสามนะครับนะก็วิชาปฏิบัตินะครับ เราเรียนออนไลน์เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับ ผมก็เลยจะนำเสนอเป็นคลิป YouTube หรือว่าเป็นทฤษฎีนะครับ เพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติจริง หลังจากที่เราเรียนหยุดงาน เจ ดี เสร็จนะครับ เจอกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง Proximity Sensor นะครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับ พี แอล ซี นะครับ ทฤษฎี พี แอล ซี ก็คือจะต่อควบคุมในทางอุตสาหกรรมนะครับ ในงานอุตสาหกรรมนะครับ แต่เราอาจจะเรียนยังไม่ได้เรียน พี แอล ซี เพราะว่า พี แอล ซี เป็นวิชาที่เลือกเรียนในระดับปวสสองนะครับ บางครั้งในหลักสูตรอาจจะมีเรียนหรือไม่มีเรียนก็แล้วแต่หลักโครงสร้างหลักสูตรนะครับอ่าอ่าแต่ที่แน่ๆเราจะเรียนพวกไมโครคอนโทรลเลอร์อะไรเงี้ยเราเราก็สามารถเอาพวก proximity sensor มาใช้ในโครงงานได้นะครับอ่าอ่าอ่านะครับเดี๋ยวนะครับอ่าครูจะพูดถึง proximity sensor อ่าอ่า proximity sensor อ่าอยู่ไว้ก่อนนะปุ๊บนะอ่า proximity sensor ก็จะมีทั้งหลายแบบนะครับ ก็คือทั้งแบบอ่าตรวจจับโลหะ ตรวจจับอโลหะ ตรวจจับอ่าหลาย ๆ อย่าง หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้มีอ่ารูปร่างหน้าตาหลายแบบหลายแบบนะครับอ่าก็นะครับ proximity sensor มีนะครับชนิดก็คือ inductive นะครับอ่า inductive นะครับก็คือตรวจจับโลหะ capacitive นะครับอ่าตรวจจับที่ไม่ใช่โลหะก็พวกเป็นพวกกระดาษเป็นพวกพลาสติกอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่โลหะนะครับ magnetic นะครับ อ่า magnetic ก็เป็นพวกสนามแม่เหล็กนะครับ magnet นะครับ พวกอ่าแม่เหล็กต่างๆ แล้วก็อัลตราโซนิกนะครับอัลตราโซนิกนี้จะไม่สามารถตรวจจับได้ว่าเป็นอ่าโลหะหรืออะโลหะนะครับ แต่รู้ว่ามันมีวัตถุผ่านนะครับสส่วนส่วนมากเขาจะเอาไว้ใช้ในการเขา up เขาเขา up นะครับนะในการนับจำนวนนะครับอ่าของสิ่งของนะครับอ่า inductive ตรวจจับเหล็กนะครับ capacitive ตรวจจับที่ไม่ใช่เหล็กนะครับนะ magnetic ก็ตรวจจับอ่าสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็อัลตราโซนิกตรวจจับทุกวัตถุทุกอันนี้จริงทุกทุกทุกอย่าง แต่ว่าไม่สามารถแยกแยะว่าเป็น metal non-metal อะไรอย่างนี้นะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเอาไว้ใช้นับอย่างนะครับอ่านะครับอ่าตอนนี้มาดูถึงอ่า max length ของแต่ละชนิดก็คืออ่าเขาจะพูดจะเห็นได้ว่าหน่วยเป็นนิ้วเป็น inch นะครับ inch ก็คือนิ้วนะครับ ก็คือ feet ก็จะก็จะกว้างยาวหน่อย อันนี้ feet นะครับ ก็จะใกล้เข้ามาหน่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้จะจดจับขนาดเป็นนิ้วนะครับ แล้วนี้จะจดจับเป็นลักษณะเป็น feet นะครับ ก็จะใกล้เข้ามาหน่อยนะครับอ่า analog out อันนี้ inductive มี แต่ capacitive ไม่มีนะครับ magnetic ไม่มี ultrasonic มีนะครับอ่าอันนี้คือตัวอย่างของอ่าตัวอย่างของอ่าอ่า proximity sensor นะครับ ก็ระยะตรวจจับ สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็นะมีแล้วก็อันล่างก็คือ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ก็คือใกล้เข้ามาอีกนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กกว่านะครับ ถ้าขนาดใหญ่ก็จะมีระยะตรวจจับไกลขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะใช้งานว่าเอ้ยเราต้องดูสเปคนะครับพูดง่ายๆพวก proximity sensor ต้องดูสเปคว่าอ่าเราใช้ตรวจจับอะไรโลหะอะโลหะนะครับอ่าแม่เหล็กหรือใช้นับจำนวนนับตรวจสอบวัตถุเฉยๆนะครับอ่าแล้วก็ระยะตรวจจับเท่าไหร่นะครับ ความจริงมันปรับได้แต่ว่าปรับได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะถ้าเราไปปรับมากๆ มันก็จะ error นะดังนั้นเราก็จะต้องใช้ระยะที่มันค่อนข้างที่จะมาจากโรงงานจะดีที่สุดนะครับ นะครับก็ ไอ โครงสร้างที่ทำนะครับ ก็ มีทั้งเป็นแบบเหล็กนะครับ Shield Proximity Sensor นะครับ แล้วก็ไม่มี shield นะครับ ก็คือไอ้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กแล้วก็มีตัวตรวจจับเลย แล้วอันนี้เป็น อ่าไม่ไม่ไม่มีตัวตรวจจับเป็น อ่า unshield Proximity Sensor นะครับรูปร่างหน้าตานะครับ ก็ แล้วแต่การใช้งานของสองสองอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วจะมีน็อตขันยึดติดนะครับ ติดกับติดกับอ่าแผ่นเพจอะไรไว้เอาไว้อ่ายึดตรวจจับชิ้นงานนะครับ อ่าอันนี้จะ short shorter distance อันนี้จะ longer distance นะครับอ่ามาดูการ มาดูการตรวจจับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบ unshield นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ shield นะ จะเห็นว่าอ่ามันจะสามารถที่จะตรวจจับชิ้นงาน length เขาบอกว่าอันนี้มันกว้างกว่า อันนี้มันแคบกว่านะครับ ก็จะมีอ่าสมมติว่ามาปุ๊บมันก็จะ อ่าวัตถุอาจจะไม่ต้องวิ่งวิ่งติดอันนี้ต้องวิ่งติดเลยนะครับอ่า ตอนนี้มาดูการต่อ proximity นะครับ เราสามารถต่อ proximity อ่า จำนวนเท่าไหร่นะครับ อ่า ก็ เราก็ต่อกับ อันนี้เป็นสายสายสัญญาณนะครับ ก็ ถ้าต่อยาวๆก็ ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ สายสัญญาณเนี่ยมันจะเยอะนะครับจาก พี แอล ซี ไปที่ proximity เลยเนี่ยมันจะอ่ามันจะค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ อ่า เขาเลยมีวิธีการที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายคือ อ่า เซนเซอร์ก็จะมีสามสายนะครับ ก็คือ ไฟบวกไฟลบแล้วก็สัญญาณสัญญาณนะครับ นะ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีไฟบวกไฟลบแล้วก็สัญญาณนะครับ อ่า เป็นส่วนใหญ่ก็ใช้ในชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับแต่ความจริง เอ็น พี เอ็น กับ พี เอ็น พี มันต่างกันยังไง ก็จะมี การกล่าวใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเห็นว่ามันก็จะต่อร่วมกับ P ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ของ พี แอล ซี สัญญาณก็เข้ามาที่ เส้นเดียวเข้ามาที่ พี แอล ซี นะครับ นะก็อนุกรมกันนะครับสัญญาณ แล้วก็ไฟลบก็ต่อ ไฟลบของ พี แอล ซี นะครับก็ประหยัดขึ้นนะครับ แล้ว นี่ก็เขามีเขามีคำถามว่า อ่าแล้วจะต่ออนุกรมกันเท่าไหร่นะครับดูยังไงว่าจะต่อได้กี่ตัวนะครับจะดูยังไงนะครับ คำตอบเขาเขาก็คือนะครับ มันจะมี voltage drop นะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยนะ มันมีสเปคของ proximity นะว่าเป็น output type แบบไหน เอ็น โอ only อะไรเงี้ยเราสามารถดูที่สเปคของ proximity sensor ตัวนั้นนะครับอย่างตัวนี้เขาบอกว่า voltage drop น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับยี่สิบห้าหรือ สองจุดห้า นี่ผมกูมองไม่ชัดนะครับน่าจะสอง ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ อ๋อ สองจุดห้า โวลต์ครับ สองจุดห้า โวลต์อ่า ดังนั้นเนี่ยถ้าต่ออนุกรมสิบตัวก็จะมีแรงดันตรงนี้ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ อ่า ต่ออนุกรมกันไปเรื่อยๆนะ สองจุดห้า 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 ต่อกันสิบตัวก็จะมีแรงดัน ตกคร่อมตรงนี้นะครับ ยี่สิบห้า โวลต์อ่า หมายความว่าอะไรครับแรงจ่ายที่เราจ่ายแล้วยี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมครับอ่ามันก็จะดึงกระแสละมาไม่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 ดีละนะครับ อ่า ก็สรุปตรงนั้นนะครับว่า ถ้าเราต่อสิบตัว นะครับ นะก็จะทำให้ อ่า แรงจ่ายมันดึงละนะครับดังนั้นเราจะต้องต้องต่อน้อยกว่าสิบตัว มาถึงหัวข้อนี้ครับก็คือ แล้วระยะห่างของเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับมันก็จะมี D D สีดำกับ D เล็ก สี D เล็กสีสีแดงนะว่ามันจะห่างกันยังไงหรือยังไงนะครับเราจะดูยังไงนะครับ อ่า อ่าก็ ดูที่ อ่า switching อ่า frequency นะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ละตัวมันก็จะมีห้าสิบเฮิร์ตซ์ ห้าสิบกิโลเฮิร์ตซ์นะครับ สามกิโลเฮิร์ตซ์นะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยกิโลเฮิร์ตซ์ สอง สองพันเฮิร์ตซ์ แปดร้อยเฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยนะครับ ดูที่ นะครับ switching นะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากันนะครับอ่าอย่าง ตะกี้นะครับก็คือการนับจำนวนรอบของ แกนของเฟืองนะครับว่า แต่ละเฟืองที่มันผ่านไปมันนับเป็นรอบเท่าไหร่นะครับในหัวข้อนี้จะพูดถึงว่า ใช้ พี เอ็น Proximity Sensor แบบ เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี ดี นะครับ มันก็เหมือนทรานซิสเตอร์ครับว่า เราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับเราถนัดแบบไหนต่อแบบไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าซิกอ่าแบบผม นะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะทำแบบไหนนะครับก็ถ้า เป็นแบบ เอ็น พี เอ็น ก็จะต้องต่อแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ เอ็น พี เอ็น ก็จะเป็น พี แอล ซี sourcing นะครับ ก็คือต่อกับ พี แอล ซี source ต่อเข้ากับเซนเซอร์ เซนเซอร์จะเป็น sinking นะครับ อ่า เซนเซอร์จะเป็น sinking ก็ต่อลักษณะแบบนี้ไฟบวก พี แอล ซี นะครับ แล้วก็มาต่อเซนเซอร์นะครับ ส่วน อ่า เอ็น พี เอ็น ก็จะเป็นเซนเซอร์จะต่อแบบ sourcing นะครับ พี แอล ซี จะเป็น sinking นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ จะต่างกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ เอ็น พี เอ็น หรือ พี เอ็น พี การใช้การต่อก็จะต้องต่อตามหลักนี้นะครับ ถ้าเอา เอ็น พี เอ็น มาต่อแบบนี้ก็ผิดครับ เสียเซนเซอร์ตัวนั้นจะพังเลยนะครับ เราต้องต่อตามที่เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น ต่อแบบนี้ พี เอ็น พี ต่อแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับมาดูครับมาก็การต่อสายนะครับการต่อสายความจริงนะมันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในการต่อนะครับ ก็คืออ่าอย่างนี้มันก็จะมีตัวสายต่อนะครับสามอันเนี่ยก็จะต่อง่ายนะครับ แล้วก็จะมีแสงเซ็นเซอร์ก็จะมีแสง แอล อี ดี นะครับคอยบอกว่าตอนนี้มันทำงานแล้วนะ ตรวจจับแล้วว่าอ่ามันเจออันนี้เป็นเหล็กหรือเป็นอ่าโลหะหรือไม่ใช่อโลหะมันก็จะมีแสงตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ต่อเข้าไปไฟเลี้ยงต่อเข้าไปปุ๊บมามันก็ทำงานทำงานเลยนะครับไอ้สายตัวนี้ก็ดีนะครับใช้งานได้ดี แต่ถ้าไม่มีสายแล้วต้องต่อเข้ากับอะไรนะครับจะเป็นหัว connect นะครับแล้วก็ไปต่อเซนเซอร์อ่าเซนเซอร์ของเราได้เลย แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นสายเปลือยๆครับเราก็ต้องต่อเข้ากับ connector ของ พี แอล ซี นะครับ ก็แบบนี้ก็จะค่าใช้จ่ายก็ต้องหาอุปกรณ์มาต่อให้ได้แบบนี้นะครับหัวข้อนี้เขาบอกว่าเราจะทำยังไงว่าจะใช้จะใช้ proximity proximity sensor ยังไงนะครับ แล้วก็ต้องดูว่า maximum ของ maximum vibration frequency นะครับ เท่าไหร่ maximum amplitude เท่าไหร่ duration เท่าไหร่นะครับ ก็สิ่งพวกนี้ก็จะสำคัญในการใช้งาน พี แอล ซี นะครับ การที่จะทำให้ proximity sensor เนี่ย detect อ่า อ่าแม่เหล็กนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ครับ เราต้องถ้า capacitive มาได้ครับ ใช้ capacitive ก็คือตรวจจับโลหะเนี่ย detect ได้ครับ อ่า อ๋ออ๋อ capacitive ตรวจจับไม่ใช่อโลหะนะครับ detect non metal นะครับ เขาบอกว่า detect ได้ครับผม แต่ inductive ที่ตรวจจับโลหะเนี่ยไม่ได้ครับ อาจจะบางครั้งอาจจะได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ metal ที่ใช้งานอยู่ตรงนั้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องใช้อะไรครับ ใช้ capacitive ในการ ถ้าไม่ใช้ไอ้ mag magnet ของมันโดยตรงนะครับ เราบางเราใช้ capacitive ได้ครับ แต่ว่า ถ้ามีเซ็นเซอร์แบบตรวจจับแม่เหล็กโดยตรงเราใช้ดีกว่านะครับ อ่า หัวข้อนี้ บางอย่างผมก็จะไม่พูดนะครับว่าอ่าสำ สำคัญยังไงอ่ามาดู connector อะไรอย่างนี้ครับที่ต้องใช้อ่า อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นชนิดของ proximity sensor นะครับ ก็ที่บอกไปนะครับ อันนี้ proximity sensor ก็จะ มีอยู่ นะครับขายในเว็บไซต์นะครับต่างๆนะครับ ก็ไปเลือกดู ดูนะครับว่าเราใช้แบบไหนนะครับ ในเว็บไซต์ที่เขาบอกมานะครับ Matching Product นะครับ ก็นี่จะมีเว็บไซต์ของเขานะครับ ว่าเราต้องการ proximity sensor ตัวแบบไหน แล้วก็มาใช้งานนะครับ อ่า อ่าอันนี้ก็เป็น อีเมลของ อ่า ของคนที่ ทำคลิปตรงนี้มานำเสนอนะครับ อ่า ก็สรุปนะครับเรื่อง proximity sensor นะครับ ก็มันมีสี่ชนิดนะครับที่ที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ มีทั้งตรวจจับโลหะ ไม่ใช่โลหะ ตรวจจับแม่เหล็ก แล้วก็ตรวจจับวัตถุ นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำงานอะไรนะครับ ก็โครงงานที่ส่วนมากที่ก็คือ เป็นการ reject อ่า reject อ่า วัตถุนะครับ หรือตอน แล้วจะมีแล้วมีเซ็นเซอร์แสง เซ็นเซอร์สีอีกต่างหากที่ใช้ในการตรวจจับวัตถุว่าวัตถุสมมติเราต้องการสีดำครับแล้วมีสีขาวแทรกเข้ามาแล้วมันก็จะ reject วัตถุนั้นนะครับ ซึ่งก็จะ นำเสนอต่อไปใน วิดีโอวิดีโอคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ ให้เราดู คลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ แบบฝึกหัดให้ทำนะครับ ก็ วันนี้ ก็ขอจบการเรียนการสอนวิชา ปฏิบัติอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ